ย้อนดูการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษยชาติสามครั้งใหญ่ที่คร่าชีวิตผู้คนไปราว 10 ล้านคน องค์การสหประชาชาติและนักวิชาการที่ศึกษาเกี่ยวกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ให้คำนิยามที่พอสรุปได้ว่าคือการกระทำที่ทำขึ้นโดยตั้งใจที่จะทำลายล้างส่วนหนึ่ง หรือทั้งหมดของกลุ่มชนชาติ เชื้อชาติหรือชาติพันธุ์หรือศาสนาใดๆ โดยการฆ่า การทำให้สมาชิกของกลุ่มนั้นพิการทางกายหรือจิตใจ การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษยชาติในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามีหลายครั้งด้วยกัน หากครั้งที่เป็นที่กล่าวถึงอย่างกว้างขวาง คงหนีไม่พ้นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิว 6 ล้านคนในสงครามโลกครั้งที่สอง ระหว่างปี 1939 ถึง 1945 กองทัพเยอรมันของฮิตเลอร์บุกประเทศต่างๆ ในยุโรปจนแทบจะเรียกได้ว่ายุโรปในภาคพื้นทวีปตกอยู่ภายใต้อำนาจเยอรมนี นอกจากการบุกยึดครองพื้นที่เพิ่มขึ้น ฮิตเลอร์ยังต้องการทำให้ยุโรปปลอดยิว โครงการมาตรการกวาดล้างชาวยิวในเยอรมนีและประเทศอื่นในอำนาจเยอรมันก็เกิดขึ้น ชาวยิวถูกอพยพไปยังค่ายกักกัน เมื่อจำนวนชาวยิวในค่ายเพิ่มจำนวนมากขึ้น การสังหารชาวยิวก็เกิดขึ้น และเพื่อให้ได้ปริมาณและทำเวลาได้อย่างรวดเร็ว วิธีหนึ่งที่กองทัพนาซีเลือกใช้ก็คือ แก๊สพิษ ซึ่งสถานที่รมแก๊สพิษหลักๆ เลยก็คือค่ายกักกันนั่นเอง เฉพาะค่ายเอาชวิทซ์ที่ได้ชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่โหดร้ายที่สุดในสงครามโลกครั้งที่สอง มีชาวยิวเสียชีวิตในค่ายนี้ 1.1 ล้านคนจากชาวยิวทั้งสิ้นราว 6 ล้านคนที่ถูกสังหารด้วยอคติและความเกลียดชังยิวของฮิตเลอร์ ความโหดร้ายของกองทัพนาซีแพร่ขยายออกไปอย่างกว้างขวางเมื่อมีการถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์หลายเรื่อง เช่น Schindler's List ปี 1993 Life is Beautiful ปี 1997 และอื่นๆ เช่นเดียวกับการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ที่กลายเป็นภาพยนตร์เรื่อง The Killing Field ปี 1984 ปี 1975 ถึง 1979 เมื่อเขมรแดง หรือพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชา เข้ายึดครองประเทศกัมพูชาที่ทำให้เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในประเทศกัมพูชา มีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 2 ล้านคนจากการสังหารโหดขนาดใหญ่กว่า 20,000 ครั้ง และมีทุ่งสังหารมากกว่า 81 แห่ง โดยมุ่งสังหารบุคคลสามกลุ่มได้แก่ 1. ชนกลุ่มน้อยคือชาวจามซึ่งนับถือศาสนาอิสลาม ชาวเวียดนาม จีน ไทย ลาว และคนพื้นเมืองจาไรยอกุยและพนง 2. พระสงฆ์และ 3. กลุ่มขแมร์กรอมหรือเขมรต่ำเป็นชาวเขมรที่อยู่ใกล้ชายแดนเวียดนาม นอกจากนี้ยังประกอบด้วยกลุ่มผู้มีการศึกษา และคนชั้นกลางในเมือง อีกตัวอย่างหนึ่งของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่มักมีการกล่าวถึงเพราะเป็นเรื่องของคนในชาติเดียวกันที่เกิดขึ้นจากการปกครองก็คือประเทศรวันดา ปี 1994 เกิดเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของคนชาติเดียวกัน ที่ประเทศรวันดาโดยชาวฮูตูสังหารชาวตุตซี่มีผู้เสียชีวิตนับล้านคนซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวตุตซี่และบางส่วนที่เป็นชาวฮูตูสายกลางที่ถูกสังหาร รวันดามีประชากร 3 กลุ่มหลักคือฮูตู 85% ตุตซี่ 12% ปีกอมี่และทวา 3%หลังปี 1991 มีประชากรฮูตูมากกว่า 90%ขณะที่กลุ่มชาติพันธุ์ตุตซี่มี 8% ที่มาของความขัดแย้งระหว่างชาวฮูตูตุตซี่ เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเมื่อเยอรมันแพ้สงครามหมดรูปเบลเยียมเข้ามาปกครองแทนตั้งแต่ปี 1918 ถึง 1962 ได้ให้อำนาจกลุ่มชาติพันธุ์ตุตซี่ในการปกครองต่อ กลุ่มตุตซี่เป็นผู้นำทั้งในระดับชาติและท้องถิ่น มีอำนาจทางการเมืองและเศรษฐกิจ มีแต่ตุตซี่เท่านั้นที่เป็นผู้ปกครอง โดยกลุ่มฮูตูเป็นผู้ถูกปกครองสุดท้ายเบลเยียมก็ถูกกดดันจากนานาชาติและจากชาวฮูตู ให้ปรับเปลี่ยนโครงสร้างการปกครองเป็นประชาธิปไตย รวมถึงการเรียกร้องเอกราชจึงได้มีการเปลี่ยนผู้นำมาเป็นชาวฮูตู เดือนกรกฎาคม 1962 รวันดาได้รับเอกราชรัฐบาลฮูตูสถาปนาอำนาจและเกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เพื่อตอบโต้การกระทำของชาวตุตซี่ในอดีต ทำให้ชาวตุตซี่ประมาณ 400,000 คนต้องอพยพออกนอกประเทศไปยังประเทศคองโก บุรุนดี แทนซาเนีย และอูกันดาขณะที่ผู้นำของรวันดาที่เป็นชาวฮูตูยังคงเลือกปฏิบัติต่อชาวตุตซี่อย่างต่อเนื่อง เกิดการสู้รบระหว่างฮูตูตุตซี่อย่างต่อเนื่องอีกนับสิบปี จนถึงเหตุการณ์ปี 1994 ที่ผู้เสียชีวิตนับล้าน